สวัสดีค่ะ อาจารย์อัญชลีพรจากวิศวกรรมเคมีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ เป็นวุฒิวิศวกรเคมีและกรรมการจรรยาบรรณของสภาวิศวกรค่ะ ในสองวันที่ผ่านมานี้เอ่อเราทราบกันดีว่าตอนตีสามของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ มีเหตุการณ์ที่ถือว่าร้ายแรงกับอุตสาหกรรมไทยนะคะ นั่นคือที่โรงงานมิงตี้เคมีคอลจำกัด ซึ่งอยู่ที่กิ่งแก้วนะคะ โรงงานนี้เอ่อเกิดไฟไหม้และระเบิดค่ะ สารเคมีที่ทำให้เกิดไฟไหม้เป็นพวกสไตรีนโมโนเมอร์ แล้วก็เพนเทน แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเองเลย คือ อี พี เอส หรือ Expandable Polystyrene นะคะ เรามาดูข้อมูลกันดีกว่าว่าจากการที่ไปลงทะเบียนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เขาถือเขาเป็นประเภทโรงงาน สี่สิบสี่ นี่คือปิโตรเคมี ในโรงงานนี้จะบอกว่าขนาดที่จะต้องทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะ จะต้องมีกำลังการผลิตอยู่ที่ร้อยตันต่อวัน แต่ที่เขายื่นเสนอขอเนี่ยนะคะ กำลังการผลิตทั้งปีของเขาเนี่ยไม่ถึง เพราะฉะนั้นโรงงานนี้ไม่ต้องทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือที่เรารู้จักกันว่า อี ไอ เอ แต่เขาต้องปฏิบัติตามกฎหมายอื่นๆนะคะ กฎหมายนั้นเช่นอะไร กฎหมายของกรมโรงงานอุตสาหกรรม ที่ว่าด้วยการชี้บ่งอันตรายและการประเมินความเสี่ยงนะคะ แล้วก็กฎหมายอื่นๆอีก ทีนี้เรามาดูต่อไปว่าสิ่งที่มันปรากฏเป็นสิ่งที่ไม่มีใครชอบอะค่ะ พังเสียหายหมด อย่างนี้เขาเรียกว่ากระทบต่อทรัพย์สิน โรงงานนี้คงยากที่จะกลับมาสร้างใหม่ เพราะเราได้เห็นว่าไม่เหลือนะคะ เขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง เขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับส่วนส่วนงานของรัฐนะคะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ สิ่งที่เราทั้งหลายและเราต้องการมาคุยกันวันนี้ เพราะมันเกิดการสูญเสียชีวิต การบาดเจ็บ การทำงานเกี่ยวกับสารเคมีไม่ได้เรื่องยากนะคะ ถ้าเรารู้จักสารเคมีนั้นอย่างชัดเจน เรารู้ปริมาณ เรารู้ความรุนแรงของสารเคมีนั้น พูดแบบนี้ทำให้กังวลใจแล้วคิดเสมอว่าสารเคมีเป็นอันตรายเสมอ จริงๆแล้วมีสารเคมีที่ใกล้ตัวเรามากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายเลย สารตัวนั้นขออนุญาตเขียนสูตรเคมีที่เรารู้จักกันดีนะคะ เนี่ยค่ะ คือ โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงซึ่งก็คือเกลือที่เรารับประทานกันค่ะเพราะฉะนั้นมีมากมายของสารเคมีที่ทั้งไม่อันตรายและอันตรายแต่วันนี้ขอพูดแต่สารเคมีที่เป็นอันตรายนะคะ ถ้าเรารู้จักสมมุติเราเป็นนักรบนะคะ เราจะชนะเราต้องรู้กำลังของตัวเราเราต้องรู้จากข้าศึกของเราเราต้องรู้กำลังข้าศึกเพราะฉะนั้นการที่เราจะสามารถ ควบคุมและจัดการสารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพเราจะต้องรู้จักสารเคมีถามว่าเรารู้จักสารเคมีผ่านอะไรนะคะผ่านเอกสารที่เรียกว่าเอกสารข้อมูลความปลอดภัย ของสารเคมี นะคะภาษาอังกฤษที่รู้จักก็คือ เอส ดี เอส Safety Data Sheet ซึ่งมี สิบหก ส่วน และต่อไป จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นสิ่งที่เรียกว่า จี เอช เอส นะคะ จี เอช เอส เป็นแบบทั่วโลกเลยค่ะ นั่นคือ เอ่อ Globally Harmonized System and Classification and Labeling of Chemicals ทุกสารเคมีจะมีเรื่องราวอยู่ในพวก เอส ดี เอส หรือ จี เอช เอส นะคะเป็นระบบที่เหมือนกันทั้งหมด นะคะเรามาดูว่า องค์ประกอบหรือส่วนต่างๆใน เอส ดี เอส มีอะไรนะคะแน่นอนมีชื่อสารเคมีนะคะมีคุณสมบัติของสารเคมีมีวิธีการดำเนินการจัดการนะคะเมื่อเกิดไฟไหม้เมื่อสารเคมีรั่วไหลมีคุณสมบัติทางกายภาพและทางเคมีของสารเคมีนั้นเช่นเป็นพวกจุดเดือดนะคะหรือการกลายเป็นไอ ที่เราเรียกว่าค่าความดันไอ แล้วก็เป็นพวกที่เกิดปฏิกิริยารุนแรงหรือไม่นะคะ ที่ง่ายๆเราต้องรู้จักสัญลักษณ์ของเขานะคะสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยมันจะเป็น diamond sign ค่ะมันจะเป็น diamond sign หรือเป็นเหมือนขนมเปียกปูน นะคะ มาจากระบบที่เรียกว่า เอ็น เอฟ พี เอ เจ็ดศูนย์สี่ นะคะ เอ็น เอฟ พี เอ เจ็ดศูนย์สี่ นะคะ สีนี้คือสีแดง หมายถึงอะไร หมายถึงสารนั้นเป็นสารที่ไวไฟ เพราะฉะนั้นตัวเลขกำกับจะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ นะคะ ถึงสี่ ถัดมาสีฟ้านะคะหรือสีน้ำเงินแล้วแต่นะคะสีน้ำเงิน เป็นตัวที่แสดงความเป็นอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนเลขกำกับเหมือนกันศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะส่วนตรงนี้จะเป็นสีเหลือง จะแสดงถึงความไวต่อปฏิกิริยาค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกันสี่คือแรงที่สุดศูนย์คือแทบไม่เป็นอันตรายใดๆเลยเพราะฉะนั้น เป็นพื้นฐานเลยนะคะว่าถ้าเราเห็น สัญลักษณ์นี้ติดอยู่ที่ถัง เก็บสารเคมีในสถานประกอบการหรือติดอยู่ข้างรถขนส่งสารเคมีเราจะเหลือบตาดูค่ะและเราจะทราบว่าสารเคมีตัวนั้นมีความอันตรายในลักษณะใด ถามส่วนสุดท้ายนี่คืออะไรคือส่วนที่จะเป็นสีขาว แล้วบางทีจะมีเขียนเป็นพิเศษเช่นเขียนเป็น ดับเบิลยู แล้วมีขีด กลางแปลว่าสารตัวนี้เจอกับ น้ำไม่ได้นะคะห้ามโดนน้ำ หรือบางทีนะคะหรือบางทีอาจจะเป็น อาจจะเป็น อักษรไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์อาจจะเขียนว่า ซี โอ อาร์ แปลว่าเป็นสารที่กัดกร่อน นะนี่คือการสิ่งทุกสิ่งอย่างที่เขาบอกเราให้เรารู้จักระวังอะค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น จึงเป็นตามที่บอกว่าการทำงานกับสารเคมีไม่ได้เรื่องยากเลยถ้าเราเข้าใจและเราศึกษาอย่างแท้จริง ถ้าเราเข้าใจและศึกษาอย่างแท้จริงนะคะเรามาดูสารตัวที่ทำให้เกิดเรื่องกันดีกว่านะคะตอนนี้เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ ไปลง หน้าไซต์ที่โรงงานของเขานะคะเรารู้ว่าเขามีการใช้สไตรีนโมโนเมอร์ นะคะใช้สไตรีนโมโนเมอร์ สไตรีนนี้นะคะก็จะเป็น สามสองสอง เขาใช้สไตรีนโมโนเมอร์ทำอะไร ทำปฏิกิริยา polymerization ให้ได้เป็นโพลีสไตรีน เป็นของแข็งนะ เป็นของแข็ง เสร็จแล้วจากโพลีสไตรีนนี้นะคะเขาเอาเข้าต่อนะคะ ไปทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่ เขาเอาไปขายลูกค้า นะคะนั่นคือเป็น ตัวที่เราเรียกว่า อี พี เอส นะคะหรือ expandable นะคะ expandable นะคะ polystyrene บางคนก็ย่อง่ายๆเลย expandable พี เอส หรือ อี พี เอส ซึ่งตัวนี้จะเป็น solid เหมือนกันเป็นโฟมมานะคะทีนี้ถามว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะคะตัว expandable พี เอส นะคะถ้าเรามาดูเราจะเห็นว่าเป็นสามหนึ่งศูนย์ นะคะ การที่จะทำให้โพลีสไตรีน solid มาเป็น expandable พี เอส นะคะเขาจะต้องมีสารอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัวที่เรียกว่า เพนเทน นะคะคือเพนเทน เอาเพนเทนเนี่ย ใส่เข้าไปในโพลีสไตรีนให้มันเป็นแก๊สนะคะแล้วมันก็จะไปพองตัวนะคะให้ให้ตัว อี พี เอส มันฟูมันฟูนะคะแล้วได้แล้วค่อยเอา อี พี เอส เนี้ยไป เข้าเครื่องทำเป็นชิ้นงานต่างๆเป็นโฟมที่เราเป็น packaging โฟม packaging ที่เราใส่อาหารนะคะหรือเป็นพวก cushion นะคะไอตัวที่รองกระแทกเป็นต้นนะคะ ทีนี้ไหนเราลองดูซิว่าแล้วเพนเทนเนี่ย ตัวสัญลักษณ์ของเขานะคะเป็นยังไงนะคะก็จะเป็นสี่หนึ่งศูนย์ ขณะนี้เนื่องจากเรายังไม่ได้ลง onsite เราไม่ทราบเลยนะคะ เราไม่ทราบเลยนะคะว่าตัวที่รั่วไหลออกมานะคะ เป็นไซลีนโมโนเมอร์ นะคะเป็นไซลีนโมโนเมอร์หรือเป็นเพนเทน เราต้องเข้าไปดูในโรงงานของเขา แต่เอาเถอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนรั่วออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนรั่วออกมาเนี่ยมันติดไฟเก่งมากดูสิคะนี่เบอร์สามนี่เบอร์สี่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาติดไฟแล้วมันก็ไม่มันก็ระเบิดนะคะ จึงจึงเป็นเกิดเรื่องที่เราได้เห็นกันอยู่นะคะ ขออนุญาตมาดูตรงนี้ค่ะว่า เรากล้าได้ยังไงที่จะ ทำงานกับสารพวกนี้จะต้องทำให้ปลอดภัย เรียนให้ทราบแล้วว่าเราต้องเข้าไปดูคุณสมบัติของเขานะคะแล้วใช้หลักการทางวิศวกรรม นะคะในการควบคุมและจัดการในการควบคุมและจัดการเพราะฉะนั้นขอ keywords นะคะขอ keywords รู้จักให้ดี นะคะจาก เอส ดี เอส หรือต่อไปเป็น จี เอส เอส เสร็จแล้วเพื่ออะไรเพื่อควบคุมและจัดการ จัดการ ดูนะคะควบคุมขออนุญาตใช้ concept ของทางวิศวกรรมเราพูดว่าอาจจะควบคุม โดย ใช้หลักการทางวิศวกรรมหรือควบคุมโดยใช้หลักการบริหารจัดการ นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น engineering control นะคะ หรือเป็น administrative control อันดับแรกขอเอา engineering control ไว้ก่อน นะคะ เอ่อเช่นอะไร เช่นถ้าสารเคมีนั้นต้องใส่ในถัง ถามว่าถังจะเป็นถังแบบไหนล่ะ เป็นถังแบบ ทรงกระบอก แนวดิ่ง ทรงกระบอกแนวนอนหรือเป็นถังแบบสเฟียร์ถังแต่ละถังมีวัตถุประสงค์และดีไซน์มาต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการเบื้องต้นและเกี่ยวกับถัง ถามต่อไปอะถังมันไม่ได้ประกอบมาเป็นถังโดดเดี่ยว นะคะก็ต้องมีอุปกรณ์ประกอบถังอุปกรณ์ประกอบถังเพื่อจะเชื่อมโยงระหว่างถังหนึ่งไปถังหนึ่งและเข้ากระบวนการก็คงมีพวกท่อนะคะเอ่อแล้วก็มีวาล์วมีปั๊มนะคะเพราะนั้นก็อาจจะมีท่อวาล์วปั๊มอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ไปที่ที่อื่นๆของเรา ไปที่อื่นๆของเรา อย่างนี้ค่ะนะคะ แน่นอนเพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้นะคะ ใส่บรรจุสารเคมีอันตรายร้ายแรงเพราะฉะนั้นต้องออกแบบมาตามหลักการทางวิศวกรรม ทั้งตัวอุปกรณ์หลักที่เป็นตัว ถังแล้วก็อุปกรณ์ประกอบคือพวกท่อพวกวาล์วพวกปั๊มอย่างนี้เป็นต้น นะคะอย่างนี้เป็นต้น นะคะ ปกติ เรามีมาตรฐานค่ะ มาตรฐานนั้นนะคะเรามีมาตรฐาน วิศวกรเราทำงานแบบตามมาตรฐาน นะคะบางท่านอาจจะเคยได้ยินมาตรฐานว่าเป็นมาตรฐานแบบ เอ พี ไอ เป็นมาตรฐานแบบ แอสเม นะคะ หรือเป็นมาตรฐานแบบบางคนเขาเรียก แอนไซ แอนซี่ แล้วแต่และอื่นๆถ้าเราทำงานเกี่ยวกับถังที่มีความดันภาชนะรับแรงดันหรืออย่างพวก boiler หม้อน้ำ มาตรฐานที่เราเกี่ยวข้อง ก็เป็นตัวอย่างเช่นเป็น แอสเม นะคะแล้วก็ Section แปด นะคะเป็น Section แปด อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราวิศวกรเราทำงานกันแบบนี้ค่ะ นะคะอุปกรณ์ทั้งหลายต้องได้มาตรฐานอุปกรณ์ทั้งหลายต้องได้รับการตรวจสอบตามมาตรฐานเพราะฉะนั้น keyword ออกไปแล้วนะคะ design นะคะ inspection and test and testing ซึ่งนี่คืองานทางวิศวกรรมทั้งนั้นเลยนะคะ นะคะ ตัวอย่างค่ะ การออกแบบ การตรวจสอบการทดสอบนะคะ อย่างเงี้ยต้องใช้ทั้งนั้นนะคะ เราลองมาดูนอกจากที่เรียนให้ทราบแล้ว นอกจากที่เรียนให้ทราบแล้วนะคะ ดูกันนะคะนี่ไงคะสัญลักษณ์ เอ็น เอฟ พี เอ เจ็ดศูนย์สี่ หรือที่บางทีเขาเรียก Diamond Sign หรือเป็นแบบเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองซึ่งแดงคือมีความไวไฟ แล้วก็สีเหลืองความว่องไวต่อปฏิกิริยาสีน้ำเงินคือความเป็นอันตรายด้านสุขภาพของบุคคล แล้วบอกว่ามีตั้งแต่เลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นตัวนี้พัวเรารู้ทันทีเลยว่าสไตรีนโมโนเมอร์ เป็นสารที่มีความไวไฟ นะคะสูงเห็นไหมคะที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าสัญลักษณ์ของ เอ็น เอฟ พี เอ เจ็ดศูนย์สี่ ของสารเคมีอะค่ะจะมีรูปร่างแบบเป็นที่เขาเรียกว่า Diamond Sign หรือเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็มีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองนะคะสีแดงแสดงถึงความไวไฟแล้วสีเหลืองแสดงความไวต่อปฏิกิริยาส่วนสีน้ำเงินจะแสดงความเป็นอันตรายด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นสไตรีนโมโนเมอร์ตัวนี้จะมีความไวไฟระดับสามซึ่งถือว่าไวไฟสูงแล้วก็มีความไวต่อปฏิกิริยาระดับสองคือปฏิกิริยาเคมีจะเกิดรุนแรงนะคะ อันตรายด้านสุขภาพระดับสองถามอันตรายในลักษณะไหนนะคะอันตรายในลักษณะที่ว่า ด้านผิวหนังระคายเคืองผิวหนังเข้าตาก็แสบนะคะหายใจเข้าไปก็แสบ นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็น irritant นะคะ substance สารระคายเคือง นะคะ แล้วก็ถ้าระยะยาว เราต้องสัมผัสหรือ expose กับสารตัวนี้มีสิทธิ์ที่จะเกิดมะเร็งได้เพราะว่าดูนะคะ ถ้าเราเข้าไปดู ตามข้อมูลของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะคือ World Health Organization ของหน่วยงานที่เรียกว่า ไอ เอ อาร์ ซี International Agency for Research on Cancer สารตัวนี้จัดอยู่ในพวกกรุ๊ป สอง เอ นะคะกรุ๊ป สอง เอ คือ probably carcinogenic to humans ค่ะนี่ค่ะ นะคะเพราะนั้นเราต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสารอย่างชัดๆนะคะอย่างชัดๆถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าแล้วถ้าปนเปื้อนไปสู่สิ่งแวดล้อมล่ะทางดินไม่ค่อยมีปัญหานะคะเพราะว่า มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางดินค่อนข้างน้อยนะคะ ทางอากาศมันก็ระเหยได้เร็วอะเพราะฉะนั้นก็ ขึ้นไปเลยแต่อาจจะไปทำลายชั้นโอโซนนะคะส่วนทางน้ำนะคะสามารถที่จะตกค้างได้นะคะ สไตรีนโมโนเมอร์ละลายน้ำได้เล็กน้อยนะคะแล้วถ้าเกิดมีการไหลเวียนของน้ำมันก็จะตกค้างแต่ก็ไปกับน้ำค่ะแล้วก็กระจายสู่สิ่งแวดล้อมนี่คือจึงเป็นสิ่งที่เราก็ควรจะ เอ่อเข้าใจส่วนเพนเทนตามที่เรียนก็จะเป็น สี่หนึ่งศูนย์นะคะสี่หนึ่งศูนย์นะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็มีนะคะเป็นคู่มือในการจัดทำรายงานการบริหารนะคะจัดการความเสี่ยงสำหรับโรงงานที่ใช้สารอันตราย นะคะเป็นคู่มือภาษาไทยอ่านง่ายโรงงานจะชินกับการกระทำเพราะฉะนั้นโรงงานที่เข้าข่ายตามกฎหมายว่าด้วยการชี้บ่งนะคะและก็ประเมินความเสี่ยงนะคะพศสองห้าสี่สามเนี่ยจะต้องทำแล้วก็ต้องประเมิน ผล ของ ความเสี่ยงนั้นนะคะถามว่าผลกระทบต่ออะไรนะคะเขาก็มองหลาย มิติมิติที่หนึ่งคือผลกระทบต่อคนนะคะหรือผลกระทบต่อทรัพย์สินต่อสิ่งแวดล้อมอย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็ตีออกมาเป็นตัวเลขทีมประเมินความเสี่ยงจะช่วยกันคิดแล้วก็ใส่ตัวเลขไปแล้วจากนั้นเอาตัวเลข ในเรื่องของผลกระทบนะคะเขาเรียกมันว่าเป็น risk matrix มันจะเป็น มีผลกระทบนะคะกับโอกาสที่จะเกิดโอกาสที่จะเกิดถามว่าเกิดมากก็ตัวเลขสูงใช่ไหมคะผลกระทบมากก็ตัวเลขสูงเอาตัวเลขมาคูณกันค่ะแล้วก็จะได้เป็นเขาเรียกว่า risk score คะแนนความเสี่ยงแล้วจาก risk score เราจะไปเทียบเราจะรู้ว่าเป็น risk level หรือระดับความเสี่ยงเท่าไหร่นั่นแหละค่ะคือวิธีการคิดในการที่ ประเมินความเสี่ยงแบบง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยโรงงานจะต้องทำและเมื่อคุณรู้ว่ามีความเสี่ยงแล้วถามว่าแล้วจะควบคุมยังไงจะจัดการยังไงนะคะเราจึงจะรู้ไงคะว่าสารตัวนี้ต้องเก็บห่างจากความร้อนหรือเก็บ ภายใต้ความเย็นจัดมากนะคะเพราะฉะนั้นภาชนะที่เก็บมันก็ต้องออกแบบมาอย่างดีนะคะมันก็ต้องออกแบบมาอย่างดีหรือมันต้องอยู่ใน ความดันที่สูงภาชนะก็ต้องออกแบบมาให้ทนความดันได้อย่างนี้เป็นต้นตามมาตรฐานที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าถ้าเป็นภาชนะรับแรงดันหรือหม้อน้ำนะคะก็จะต้องไปอิง แอสเม่ นะคะ อีกอันนึงที่เป็นกฎหมายแต่เป็นการกำกับ กับโรงงานที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมและครอบครองสารเคมีอันตรายร้ายแรงหรือสารไวไฟก๊าซไวไฟเราไป adopt นะคะ สิ่งที่เรียกว่า Process Safety Management ของหน่วยงาน ที่อเมริกาคือ โอชา นะคะแล้วมีองค์ประกอบในการดำเนินการอยู่ สิบสี่ ข้อกำหนดค่ะ นะคะขอให้ท่านไปติดตามอ่านพวกกฎหมายต่างๆเองนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกนะคะไว้เราจะมาคุยกันอีกไว้เราจะมาคุยกันอีกนะคะ ในด้านของการปฏิบัติ นะคะเอาละค่ะนี่ไงคะเราวิศวกรเราจะต้องทำงานตาม มาตรฐาน นะคะ หรือโค้ด แล้วเรียนให้ทราบแล้วว่ามีหลายแบบมีทั้ง ANSI ANSI ASME เอ พี ไอ เอ็น เอฟ พี เอ เอส ที เอ็ม เป็นต้น นะคะมันเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับอะไร นะคะดูสิคะอย่าง ASME เนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับ boiler เกี่ยวกับ pressure vessel ที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบนะคะเป็นต้นค่ะนะคะและเราต้องทำแบบนี้ค่ะทุกจังหวะนะคะทุกจังหวะของกิจกรรมที่อยู่ในโรงงานที่เกี่ยวข้องตลอดช่วงชีวิตของ asset ตัวนั้นคืออุปกรณ์ตัวนั้นๆนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ออกแบบที่เมื่อกี้เรียนทราบใช่ไหมคะออกแบบแล้วเสร็จแล้วพอออกแบบแล้วทำไงก็จะต้องสร้างสร้างแล้วก็ติดตั้ง ติดตั้งแล้วก็ทำ commissioning คือการนำมาใช้แล้ว ตอนช่วงจังหวะนี้ต้องมีการตรวจสอบทดสอบตลอดนะคะแล้วเสร็จแล้วเอามาใช้งาน พอใช้งานไปแล้วอุปกรณ์ก็ต้องมีการตรวจสอบทดสอบตลอดเวลาต้องมีการหยุดพักเข้าบ้างทำเพื่อทำ maintenance หลักการ maintenance ก็คือการตรวจสอบทดสอบการ maintenance สามารถทำได้ทั้งที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า preventive maintenance การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน พี เอ็ม นะคะอีกอันนึงหรือ preventive maintenance การบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์เป็นอีกระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นจากพวกนี้ค่ะตอนตรวจสอบทดสอบเราก็ต้องอิง standard ว่าตรวจสอบอ้างอิง มาตรฐานอะไรทำไมคุณจึงถึงจะรู้ว่าสาร ถังที่ใส่สารเคมีตัวนั้นมัน เนื้อโลหะมันบางลงเราต้องมีอุปกรณ์ตรวจสอบ แล้วจากอุปกรณ์ตรวจสอบนี้ได้ค่าตรวจสอบออกมาเราจะเอาไปเทียบกับค่ามาตรฐานค่ะและเราจึงจะรู้ว่าอุปกรณ์นั้นๆของเราน่ะยังสามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยหรือไม่อย่างไรนะคะถ้ามันเริ่มบางลงนะคะทีมบำรุงรักษาของโรงงานต้องรับรู้แล้วว่าต้องจัดการและเตรียมที่จะเปลี่ยนในระยะเวลาต่อไปนะคะเป็นต้นนะคะแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการที่อย่างน้อยเราจะทำงานกับสารเคมีอันตรายร้ายแรงได้อย่างปลอดภัยค่ะ มีหนังสือของกรมโรงงานอีกเหมือนกันพวกนี้ดาวน์โหลดได้นะคะเชิญเลยนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Storage tank นะคะที่ว่าด้วยประเภทสารกัดกร่อนใส่สารกัดกร่อนแล้วมันต้องมีเรื่องราวของเขายังไง เป็น storage tank เกี่ยวกับสารไวไฟนี่ไงคะ ว่า สไตรีนโมโนเมอร์จะใส่ ถังประเภทไหนหรือ เป็น storage tank ประเภทสารพิษหรือสาร toxic ค่ะวันนี้ขอแค่นี้นะคะว่าการทำงานกับสารเคมีหนึ่งต้องรู้จักชัดเจน เพื่อจะจัดการและควบคุมได้และทำงานบนพื้นฐานของมาตรฐานนะคะและการตรวจสอบต่างๆนะคะตามหลักการทางวิชาการค่ะขอบคุณค่ะ